ศพปริศนาในแท้งน้ำหอพัก เมื่อความตายไหลผ่านสู่ห้อง ชาวบ้านร้อง น้ำรสชาติแปลกๆ น้ำเปลี่ยนสีกลิ่นเปลี่ยนไป แล้วรสชาติแปลกๆนี้คืออะไร เสียงกระซิบแห่งความหวาดกลัวเริ่มกระจายไปทั่วหอพักเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากที่ผู้เช่าหลายคนเริ่มสังเกตว่าน้ำประปาที่ใช้ทุกวันมีกลิ่นแปลกๆ สีขุ่นและบางครั้งมีเส้นผมลอยปนอยู่ แรกๆทุกคนคิดว่าเป็นเพียงปัญหาท่อประปาสกปรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นเหม็นเน่าเริ่มรุนแรงขึ้น ความกังวลค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของผู้พักอาศัย จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากดาดฟ้า เมื่อช่างซ่อมบำรุงเปิดฝาแท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตรออก แล้วพวกเขาก็พบเธอ ร่างของหญิงสาวนิรนาม นอนจมอยู่ในน้ำเน่าเหม็นมานานถึงสามวัน ร่างที่พวกเขาดื่มกินโดยไม่รู้ตัว คดีฆาตกรรมสุดโหดที่เคยเป็นข่าวหน้าหนึ่ง กลับกลายมาเป็นฝันร้ายของผู้คนที่เคยใช้น้ำจากแท้งนี้ และยิ่งนานวันเรื่องราวก็ยิ่งดำดิ่งลงสู่ความหลอนที่ไม่มีวันจางหาย คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่ยังคงตราตรึงในความทรงจำของใครหลายคน เหตุการณ์เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าภายในแท้งน้ำขนาดใหญ่บนดาดฟ้า ได้กลายเป็นที่ซ่อนศพของหญิงสาวเคราะห์ร้าย กว่าที่ความจริงจะถูกเปิดเผยเวลาก็ล่วงเลยไปถึงสามวัน ช่วงเวลานั้นผู้พักอาศัยในหอพักต่างใช้น้ำจากแท้งดังกล่าวในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกินทำอาหารหรือแม้แต่อาบน้ำ โดยไม่มีใครเอะใจเลยว่าน้ำที่พวกเขาใช้ปนเปื้อนอะไรอยู่ เมื่อคดีถูกเปิดโปงเรื่องราวสุดสยองนี้ก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ จนกระทั่งถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ภายใต้ชื่อตายโหง ตอกย้ำความน่าสะพรึงกลัวของเหตุการณ์ครั้งนั้นให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันเลือนหาย เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เมื่อมีผู้พบศพหญิงสาววัยรุ่น สวมเสื้อสายเดี่ยวและกางเกงขาสั้นลายพรางทหาร ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ฆาตกรใช้ของแข็งทุบศีรษะและรัดคอจนเสียชีวิต ก่อนจะนำร่างของเธอห่อด้วยถุงดำแล้วอำพรางศพไว้ในถังเก็บน้ำขนาด สองพัน ลิตร บนดาดฟ้าของหอพักแห่งหนึ่ง ในซอยไทยธานีหมู่ที่ เก้า ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ศพถูกซ่อนอยู่นานถึงสามวัน ส่งผลให้น้ำในแท้งเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นผิดปกติ แต่ผู้พักอาศัยในหอพักยังคงใช้น้ำดังกล่าวโดยไม่รู้ถึงความจริง ทั้งดื่มกินทำอาหารอาบน้ำและแปรงฟัน จนกระทั่งหลายคนเริ่มสังเกตว่าสีของน้ำขุ่นขึ้น มีกลิ่นเหม็นรุนแรงบางครั้งพบเส้นผมผู้หญิงอยู่ในน้ำ เมื่อความผิดปกติทวีความรุนแรงขึ้น ผู้พักอาศัยจึงแจ้งให้เจ้าของหอพักทราบ ก่อนที่ช่างจะถูกส่งขึ้นไปตรวจสอบแท้งน้ำ และสิ่งที่พบกลับกลายเป็นภาพสุดสยอง ศพที่ขึ้นอืดจนส่งกลิ่นโชยคละคลุ้งไปทั่ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าหญิงสาวรายนี้อาจถูกล่อลวงมาสังหารแล้วนำศพไปซ่อนเพื่ออำพรางคดี เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความหวาดผวาให้กับผู้พักอาศัยในหอพัก รวมถึงชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ทุกคนต่างพากันพูดถึงคดีสะเทือนขวัญนี้ พร้อมทั้งสาปแช่งฆาตกรที่ลงมืออย่างเหี้ยมโหด สิ่งที่สร้างความขนลุกมากกว่าการพบศพ คือการที่ชาวหอพักต้องใช้น้ำที่ปนเปื้อนซากศพโดยไม่รู้ตัว หลายคนถึงกับอาเจียนอย่างหนักเมื่อทราบความจริง ว่าพวกเขาได้นำน้ำที่แช่ศพมาดื่มกินอาบน้ำและทำอาหาร ตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา ความสยองขวัญที่เกิดขึ้นทำให้ผู้พักอาศัยหลายสิบห้องพากันอพยพออกจากหอพักทันที ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ เพราะนอกจากความขยะแขยงต่อเหตุการณ์แล้ว ยังมีความหวาดกลัวต่อดวงวิญญาณของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย ที่เชื่อกันว่ายังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ หญิงสาวรายหนึ่งซึ่งพักอาศัยอยู่บนชั้นสามของหอพักแห่งนี้ให้การว่า เธออาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า หกเจ็ด ปี และไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แต่ครั้งนี้กลับต้องมาเผชิญกับเรื่องสยองขวัญด้วยตัวเอง ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวและรับไม่ได้ เธอเล่าว่าก่อนที่จะมีการพบศพ เธอได้ใช้น้ำจากแท้งที่ปนเปื้อนศพในการอาบน้ำล้างหน้าและแปรงฟัน แม้จะได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่ตลอด แต่ไม่เคยคาดคิดว่าสาเหตุของกลิ่นนั้นจะมาจากร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม ความจริงที่ได้รับรู้ทำให้เธอขยะแขยงจนไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ แม้ว่าทางหอพักจะทำการเปลี่ยนแท้งน้ำใหม่ทั้งหมดแล้ว แต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงตามหลอกหลอน โดยเฉพาะเรื่องของดวงวิญญาณของหญิงสาวเคราะห์ร้าย ที่อาจยังคงวนเวียนอยู่ในที่แห่งนี้ ทุกค่ำคืนเธอต้องนอนผวาไม่เป็นอันหลับอันนอน จนตัดสินใจว่าจะต้องย้ายออกไปให้เร็วที่สุด ด้านเจ้าของหอพักวัย สี่สิบเก้า ปีเปิดเผยว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญมีผู้เช่าจำนวนมากขอย้ายออก แม้ปกติหอพักกว่า สามสิบ ห้องจะเต็มตลอดเวลา แต่ขณะนี้แทบไม่เหลือผู้พักอาศัยอยู่แล้ว ตนเองก็ไม่สามารถห้ามพวกเขาได้ เพราะเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเพื่อคลายความหวาดกลัวของผู้ที่ยังพักอาศัยอยู่ ตนได้สั่งให้รื้อถังน้ำเก่าทั้งสองใบออกและเปลี่ยนเป็นของใหม่ทั้งหมด รวมถึงรื้อระบบท่อประปาเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำสะอาดและปลอดภัย ที่สำคัญตนเตรียมจัดพิธีทำบุญหอพักเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ หวังว่าวิญญาณของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจะได้ไปสู่สุคติ และช่วยเรียกขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ต่อไป แหล่งข่าวรายงานว่า ห้องที่เกิดเหตุฆาตกรรมคือห้องหมายเลข สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดที่ผู้เสียชีวิตอาจถูกลวงมาพบกับคนร้ายก่อนจะเกิดโศกนาฏกรรม ในส่วนของความคืบหน้าทางคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุอาจเป็นบุคคลที่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีและมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนในหอพักเองเนื่องจากไม่มีร่องรอยการบุกรุกจากภายนอก คาดว่าผู้ตายอาจถูกล่อลวงมาพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับปัญหาบางอย่างแต่เมื่อไม่สามารถตกลงกันได้คนร้ายจึงเกิดบันดาลโทสะลงมือสังหารอย่างเหี้ยมโหดก่อนจะพยายามอำพรางศพโดยนำไปซ่อนไว้ในแท็งก์น้ำขนาดใหญ่บนดาดฟ้าของหอพักหวังไม่ให้มีผู้พบเห็นและถ่วงเวลาให้หลักฐานถูกทำลายไปตามกาลเวลา ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้เข้าจับกุมตัวนายอริทัศน์ โกมลเกษรักษ์หรือนายเต้ยอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวราตรีมันดีหรือนิดอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งทำงานเป็นสาวเสิร์ฟที่ร้านการคาราโอเกะย่านพระอินทราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายอริทัศน์ให้การรับสารภาพว่าในคืนวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตนเองได้ไปเที่ยวที่ร้านการคาราโอเกะดังกล่าวและได้พบกับนางสาวนิดหลังจากพูดคุยกันทั้งสองได้นัดหมายมาพบกันที่ห้องพักในซอยไทยธานีตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เมื่อมาถึงห้องทั้งคู่ได้ร่วมกันเสพยาเสพติดและมีเพศสัมพันธ์กันหลังจากนั้นนายอริทัศน์ได้เข้าห้องน้ำแต่เมื่อกลับออกมาพบว่ายาบ้าจำนวน ยี่สิบ เม็ดที่ตนซ่อนไว้หายไปจึงสอบถามนางสาวนิดแต่เธอกลับปฏิเสธด้วยความสงสัยนายอริทัศน์จึงค้นตัวนางสาวนิดและพบว่ายาเสพติดซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเธอความโกรธแค้นทำให้เขาใช้มือตบใบหน้าของเธอก่อนจะลงมือทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงจากนั้นได้ล็อกตัวเธอไว้และใช้เสื้อยืดสีขาวของตนเองรัดคอจนเธอหมดสติไป คำให้การของนายอริทัศน์สอดคล้องกับพยานในหอพักรายหนึ่งซึ่งระบุว่าก่อนเกิดเหตุได้เห็นนายอริทัศน์พาหญิงสาวคนหนึ่งมาที่ห้องพักของเขาจนกระทั่งภายหลังพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเสียชีวิตเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหานายอริทัศน์ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วสามวันแต่บรรยากาศในหอพักยังคงอบอวลไปด้วยความหวาดกลัวและเสียงกระซิบกระซาบถึงเรื่องราวสยองขวัญที่ผ่านมาแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วแต่ความหวาดผวาของผู้พักอาศัยกลับไม่ได้ลดลงตามไปด้วยหอพักแห่งนี้เป็นอาคารสี่ชั้นมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ห้องเคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นทว่าหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญหอพักที่เคยมีชีวิตชีวากลับเงียบเหงาและวังเวงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนการที่หญิงสาวถูกฆาตกรรมและศพของเธอถูกซุกซ่อนอยู่ในถังเก็บน้ำขนาด สองพัน ลิตรบนดาดฟ้าได้สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนจนแทบไม่มีใครกล้าอยู่อีกต่อไป ถึงวันนี้ห้องพักแทบทุกห้องว่างเปล่า แม้เจ้าของหอจะพยายามแก้ไขทุกอย่างแล้วก็ตาม เขาได้สั่งเปิดไฟทั่วทั้งหอพักโดยเฉพาะชั้นสามและสี่แม้จะไม่มีใครอาศัยอยู่ก็ยังคงเปิดไฟให้สว่างตลอดทั้งคืน เพื่อหวังจะช่วยบรรเทาความกลัวและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้เช่าที่ยังเหลืออยู่ อย่างไรก็ตามยังคงมีบางคนที่ทำใจไม่ได้ กับเหตุการณ์สุดสะพรึงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเขาใช้น้ำสำหรับอาบล้างหน้าและแปรงฟัน จากถังเก็บน้ำที่มีศพเน่าแช่อยู่ เรื่องราวนี้กลายเป็นฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนและทำให้หอพักแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากกลับมาอีกเลย ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเคยเป็นผู้เช่าหอพักดังกล่าวยืนยันหนักแน่นว่า เขาจะไม่มีวันกลับไปพักที่นั่นอีก แม้ว่าห้องเช่าใหม่ที่เขาย้ายไป จะเล็กและคับแคบกว่าที่เดิม แต่ก็ยังดีกว่าต้องเผชิญกับความรู้สึกหวาดกลัวและขยะแขยงทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาเปิดเผยว่าปกติตัวเองเป็นคนที่อดทนกับเรื่องต่างๆได้ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เกินจะรับไหวตั้งแต่ย้ายออกมาเขาต้องไปซื้อยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดร่างกายอย่างละเอียด เพราะไม่แน่ใจว่าศพที่แช่อยู่ในน้ำจะมีเชื้อโรคอะไรบ้าง ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้เขายังรู้สึกสะอิดสะเอียนอย่างบอกไม่ถูก นอกจากนี้เขายังได้ยินมาว่า มีผู้เช่าหลายคนที่ตัดสินใจจะกลับไปอยู่ที่เดิม แต่เขาเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าพักในห้องหมายเลข สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุแน่นอน แม่ค้าร้านขายของใกล้หอพักกลายเป็นกระจกสะท้อนความรู้สึกของผู้เช่าได้เป็นอย่างดี เธอเล่าว่าหลังเกิดเหตุผู้เช่าหลายคนที่มาซื้อของที่ร้านต่างเล่าถึงความรู้สึกที่พวกเขาต้องเผชิญ หลายคนถึงกับพูดไม่ออก เมื่อนึกย้อนกลับไปว่าน้ำที่พวกเขาใช้อาบแปรงฟันและทำอาหารนั้นมีศพคนตายแช่อยู่ ตลอดสามวันก่อนที่ศพจะถูกพบ น้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นผิดปกติและมีฟองลอยขึ้นมา ก่อนที่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวจะถูกเปิดเผยทำให้ผู้เช่าจำนวนมากตัดสินใจย้ายออก แม้เจ้าของหอพักจะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถังเก็บน้ำใหม่เปลี่ยนระบบท่อประปาทั้งหมด รวมถึงนำน้ำดื่มถังใหญ่มาวางไว้ให้ผู้เช่าที่เหลือใช้โดยไม่จำกัด แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ผู้คนกลับมาเช่าได้เหมือนเดิม แม้ว่าทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข แต่ความรู้สึกขยะแขยงและหวาดกลัว ยังคงฝังอยู่ในใจของอดีตผู้เช่าหลายคนนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณของหญิงสาวผู้เสียชีวิต ซึ่งทำให้หลายคนยังคงหวาดผวาและไม่กล้ากลับไปพักที่นั่นอีกเลย เหตุการณ์สยองขวัญครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในหอพักเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงไปทั่ว สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของชีวิตและความโหดร้ายของมนุษย์ ที่สามารถกระทำต่อกันได้อย่างเลือดเย็น เหตุการณ์นี้เตือนใจเราว่าความไม่ระมัดระวังอาจนำพาเราไปสู่สถานการณ์อันตรายโดยไม่รู้ตัว เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าผู้คนที่เราพบเจอในแต่ละวันจะมีเจตนาอย่างไร บางครั้งคนที่เราคิดว่ารู้จักดี อาจกลายเป็นผู้ก่อเหตุร้ายเสียเอง ดังนั้นการระมัดระวังตัวเองและมีสติในการใช้ชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ยังเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยและสภาพแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่า เราไม่สามารถมั่นใจได้เสมอไปว่า สิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่ การใส่ใจตรวจสอบและสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว อาจช่วยป้องกันเราให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แล้วถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้เช่า คุณจะตัดสินใจทำอย่างไร จะอยู่ต่อ หรือจะย้ายออกไป ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ